สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ stylechonneeh กับกุ้งกิ้งแล้วนะคะ วันนี้กุ้งกิ้งก็จะมาทำวิดีโอ First impression slash review นั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ วันนี้นะคะ สนใจจะมาทำ First impression เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยดีไซน์ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ซึ่งเพิ่งออกวางในตลาดได้ไม่นานนะคะ วันนี้เห็นบางอย่างที่โล่งๆไปบนใบหน้า ใช่ไหม อาจจะเห็นไม่ชัดมาก <laughs> แต่เดี๋ยวนี้จะมาใช้ให้ดูกันด้วยนะคะผลิตภัณฑ์วันนี้ที่จะมาทำ first impression แล้วก็ review ก็คือ 2 ตัวนี้เลย จริงๆมันคือตัวเดียวกันแหละค่ะ มันคนละสีเนาะ มันคือดินสอเขียนคิ้วค่ะ Mistine SPY Slim Brow Liner เนาะ ก็ตัวนี้นะคะก็คือที่มันมี 2 อัน เพราะว่าวันนี้ซื้อมา 2 สี สีหนึ่งนะคะจะเป็น 02 เนาะ สีน้ำตาลธรรมชาติ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็น 403 นะคะ ก็คือน้ำตาลอ่อนนั่นเอง คือตอนซื้อเนี่ยกุ้งกิ้งลังเลใจนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาสีน้ำตาลอ่อน หรือว่าน้ำตาลธรรมชาติมาดี เพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่อยากให้มันเข้มเกินไป แล้วก็ไม่อยากให้มันอ่อนเกินไปเนาะ ก็เลย
เอามาแค่สองสีเลย
ก็เดี๋ยวจะลงให้ดูก่อนเนาะว่า2สีนี้มีความแตกต่างกันยังไง คือกุ้งกิ้งอะลองสวอชในมือแล้วนะคะ ตอนหลังจากซื้อมา แต่ก็คือยังไม่รู้ประสิทธิภาพเวลาเราเขียนกับคิ้วเนาะ เดี๋ยวสีแรกที่จะใช้ก็จะเป็นสี 02 นะคะ น้ำตาลเข้มเอาตัวแพคเกจจิ้งเขาก็จะมีบอกนะคะ เป็นดีไซน์สวยงามนะ แล้วก็มีบอกเบอร์ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นโลโก้สวยงามอยู่ที่เดียวนะคะ ซึ่งข้างหนึ่งก็จะเป็นหัวดินสอแบบหมุนๆขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น แปรงพู่กันแบบนี้ กุ้งกิ้งชอบมากเลย คือมันกำลังเล็กๆ น่ารักน่ารักพอดีมากเลย แท่งก็ค่อนข้างจะเล็กเนาะ เทียบกับนิ้วมือเห็นไหมเดี๋ยวลองเขียนกันดูออกสีดีไม่ดีอย่างไรนะคะ แนะนำว่าให้หมุนปลายดินสอขึ้นมานิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าตอนที่กุ้งกิ้งลองสวอชเนี่ยมันหัก ถ้าเอาออกมาเยอะเกินมันจะหักได้นะคะ ก็เอาออกมานิดเดียวก่อนก็พอ นี้ที่หายไปก็คือคิ้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ เขียนง่ายมากนะ ใช้แปรงด้านหลังเนี่ยค่ะ เกลี่ยสวยงามอยู่นะ อันนี้คือด้านที่ใช้ สีน้ำตาลธรรมชาตินะคะเบอร์02สีเขาก็ออกมาสวยดีนะโอเคนี่ข้างหนึ่งเสร็จไปแล้วนะคะกับสี02เดี๋ยวเราลองมาดูอีกสีหนึ่งดีกว่า ขอประทานอภัยนะจ๊ะอันนี้อีกสีหนึ่งนะคะ สี03สีน้ำตาลอ่อนนั่นเอง เฮ้ยสีน้ำตาลอ่อนก็สวยนะ โอเค อันนี้ก็เขียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะเห็นว่าข้างนี้จะเป็นเบอร์2นะคะสีน้ำตาลธรรมชาติแล้วข้างนี้ก็จะเป็นเบอร์3นะคะสีน้ำตาลอ่อนนั่นเองจะเห็นว่าสีสองสีนี้จะไม่ต่างกันมากค่ะคือสีอ่อนเนี่ยก็จะไม่อ่อนเกินไปเนาะแล้วก็สีเข้มเนี่ยก็จะไม่เข้มมากคือมันจะเหลื่อมกันนิดเดียวนะคะ ไม่มากเท่าไหร่ก็ดูที่สีผมเอาละกันนะคะว่าเหมาะกับคิ้วสีไหนจริงๆกับของวงกิ้งก็ดูแล้วมันก็ได้ทั้งสองสีเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่านะว่าความรู้สึกกับตัวผลิตภัณฑ์เป็นยังไงนะคะโอเคหลังจากที่เราได้สาธิตวิธีการเขียนไปแล้วให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเขาให้ผลลัพธ์ออกมายังไงจากทั้งสองสีเนาะที่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เรามาวิจารณ์ถึงความรู้สึกที่รู้สึกกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีกว่านะคะคือจะเล่าว่าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะคือกุ้งกิ้งไปเห็นแคตตาล็อก Mistine นะคะแล้วเห็นว่าเขากำลังจะออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะมาก็คือเป็นดินสอในลักษณะที่แบบว่าปลายเล็กๆนะคะเล็กมากๆแบบนี้ปลายดินสอเล็กๆแล้วก็ กุ้งกิ้งชอบอยู่แล้วที่ว่ามีทั้งด้านที่เป็นดินสอแล้วก็เป็นด้านที่เป็นหัวแปรงเอาไว้ปัดนั่นเองชอบอยู่แล้วชอบพวกดินสอเขียนคิ้วเพราะว่าหนึ่งนะคะมันใช้ง่ายสะดวกรวดเร็วนะคะแล้วก็เอาอยู่แบบแค่ผลิตภัณฑ์เดียวก็เอาอยู่สำหรับตัวกุ้งกิ้งนะเพราะว่ากุ้งกิ้งไม่ได้ทำสีผมหรืออะไรก็เลยไม่ต้องย้อมคิ้วหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะทำไมถึงมาสนใจเพราะว่าคือกุ้งกิ้งอ่ะเคยใช้ดินสอของดินสอเขียนคิ้วของ KATE นะคะซึ่งจะเป็นแท่งลักษณะอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่มีหัวแปรงนะแต่จะเป็นแท่งในลักษณะที่ว่าเป็นหัวเล็กๆแบบเนี้ยแล้วจำได้ว่าชอบมากชื่นชอบเจ้าตัวดินสอเขียนคิ้วของ KATE ตัวนั้นมากแต่ว่าประเด็นคือว่าปริมาณที่ได้นะคะกับราคาเนี่ยคือรู้สึกว่าแท่งหนึ่งอ่ะมันใช้ได้แป๊บเดียวแล้วตอนนี้นะคะก็จะมีดินสอเขียนคิ้วที่ดูจะน่าสนใจแล้วก็เป็นที่ฮิตอยู่ตอนนี้ก็คือ COSLUXE หรือ COSLUXE นะคะเป็น คือตัวนั้นนะคุณกิ้งก็สนใจแบบอุ๊ยเห็นว่ามันกำลังมาเนาะแล้วก็ส่วนตัวก็คือเอ้ยดูแล้วมันเหมือนหัวมันคล้ายๆกับตัว KATE ตัวนั้นนะคะก็เลยสนใจแต่ประเด็นที่ว่าไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันหาซื้อยากถ้าจะซื้อก็ต้องสั่งออนไลน์ซึ่งคุณกิ้งเป็นพวกโรคจิตแบบว่าไม่ชอบรอของออนไลน์สักเท่าไหร่นะคะไม่ชอบรอไปรษณีย์ก็เลยจะชอบหาซื้อถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ๆมือเนี่ยก็จะชอบแบบนั้นมากกว่าซึ่งพี่โมเมนะคะถ้าเคยได้ดูพี่โมเมเนี่ย ไอ้เจ้าตัว COSLUXE ดินสอเขียนคิ้วของ COSLUXE เนี่ยก็ถือว่า โด่งดังมาจากคลิปของคุณพี่โมเมนะคะและนางก็บอกว่ามันเป็นแบบตัวตายตัวแทนนะคะมีลักษณะที่คล้ายๆกับดินสอเขียนคิ้วของ Anastasia โอ้มันเหมือนกันหลายทอดอยู่เหมือนกันเนาะ อีนี่เหมือน KATE เหมือน Anastasia เหมือน COSLUXE คือประเด็นสรุปก็คือว่าลักษณะที่มันคล้ายๆกันก็คือหัวที่มันจะเป็นหัวเรียวๆเล็กๆจูบูจีบีมูมีกุกี้อย่างเงี้ยนะคะคือมันเป็นลักษณะหัวที่มันเป็นเส้นเรียวเล็กนะคะเวลาเราลาก stroke เขียนเส้นไปเนี่ยมันจะทำให้เรา control เส้นได้โอเคง่ายเพราะว่ามันเรียวเล็กนะเราจะให้ไปทิศทางไหนมันก็จะง่ายกว่าบางทีถ้าเป็นดินสอหัวกลมๆใหญ่ๆนะคะคุณกิ้งจะไม่ค่อยชอบมากเพราะว่ามันใหญ่แล้วมัน control ยากถ้าจะใช้พวกนั้นต้องเหลาให้แหลมมากๆค่ะถึงจะดีเพราะฉะนั้นไอ้พวกหัวเรียวๆเล็กๆแบบเนี้ยคือโดนใจนะคะถ้าไม่เป็นหัวเล็กๆแบบนี้ก็จะเป็นหัวแบนๆที่ยงนี้เคยเล่าให้ฟังนะว่าชอบกระทั่งล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะพรีเซนเตอร์ก็คือพี่อ้ำพัชราภาแสนสวยนั่นเองนะคะเขาเคลมมาว่าสามารถวาดเส้นคิ้วได้เสมือนจริงนะคะก็ด้วยความที่ว่าหัวปลายเรียวเล็กมากอย่างที่ยงนี้เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้มันจะสามารถลาก stroke เส้นเหมือนเราวาดเป็นเส้นขนคิ้วจำลองขึ้นมาได้ง่ายกว่าจะใช้หัวใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะคะและที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะมีแปรงมาให้เลยเวลาเราใช้มันก็จะสะดวกง่ายขึ้นก็ถ้าเกิดตรงไหนมันเข้มไปอยากจะเกลี่ยให้มันเนียนๆก็สามารถใช้แปรงได้ด้วยซึ่งพอกิ้งดูเจ้าแปรงของยี่ห้อ Mistine ตัวนี้นะคะจะสังเกตได้ว่ามันจะเล็กเขามีขนาดเล็กนะคะคือของยี่ห้ออื่นที่วินเคยใช้มาเขาจะใหญ่กว่านี้นิดนึงจะบอกเลยว่าชอบมากเพราะมันเล็กแล้วมันแบบมัน control ได้ง่ายนะคะคือดีมากๆเลยขอชื่นชมเลยนะคะกับหัวแปรง มาพูดถึงตัวเนื้อของดินสอเขาบ้างนะคะเขียนได้ง่ายไม่แข็งมากนะคะบางคนคุณยิ่งเห็นรีวิวมานิดหน่อยคนยังไม่ทำรีวิวกันเยอะค่ะก็ไปอ่านรีวิวเขาบอกว่ามันแข็งไปนิดนึงแต่ส่วนตัวคุณกิ้งเนี่ยคุณกิ้งค่อนข้างจะชอบนะคะในปลายดินสอที่ มีความแข็งเพราะเวลาเราวาดเนี่ยมัน
จิกเส้นได้แบบเป็นเส้นเรียวๆเล็กๆได้ดีกว่านะคะ
แต่ว่าถ้าแข็งเกินไปมันก็อาจจะเจ็บได้แต่ว่าอันเนี้ยไม่แข็งเกินไปอ่ะแล้วก็ไม่อ่อนและยวบและยาบนะคะดินสอเขียนคิ้วอันไหนที่อ่อนยวบนี่มันบางทีมันก็นะ control ยากกุ้งนี้ชอบเนื้อที่มันแข็งเพราะมัน control ง่ายสรุปว่าทุกอย่างอันนี้นะคะออกแบบมาให้สามารถเขียนคิ้วได้สะดวกง่ายแล้วก็เส้นเรียวเล็กคมได้ดั่งใจนะคะพอดู2สี ที่เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะก็ลองดูนะคะเปรียบเทียบกับสีผมของเราว่าจะเหมาะกับเฉดสีไหนยังไงก็ไปเลือกดูกันนะคะราคาที่กุ้งกิ้งได้มา ตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะราคาที่กุ้งกิ้งได้มาในกุ้งกิ้งซื้อมาในราคา99 บาทแต่ว่ากุ้งกิ้งลองไปเปิดแคตตาล็อกนะคะเขาขายอยู่ที่139 บาทมั้งคะแล้วก็ช่วงนี้น่าจะมีโปรโมชั่นอยู่หรือยังไงก็สาวๆก็ลองเข้าไปดูได้นะในแคตตาล็อกของ Mistine นะคะออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็มีละแต่ว่าพวกร้านที่เขารับมาเขาก็จะรับมาในอีกราคาหนึ่งเขาก็อาจจะสามารถขายได้ในราคาที่ถูกกว่านะคะซึ่งกุ้งกิ้งไม่การันตีนะว่าร้านที่รับมาเนี่ยเขาจะ รับมาในราคาเท่ากันไหมแล้วก็จะขายได้เท่ากันทุกร้านหรือเปล่านะคะเพราะบางทีเขารับมาไม่เท่ากันเนาะแล้วก็เกณฑ์การตั้งราคาของเขาก็แล้วแต่ทางร้านเขาจะตั้งมานะคะแต่ว่า99 บาทจนถึง139 บาทเนี่ยกุ้งกิ้งค่อนข้างรู้สึกว่าพึงพอใจนะคะถือว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงได้ก็เดี๋ยวดึกๆจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะตอนนี้เป็นเวลา 6:30 ละ 6 โมงเย็นจะครึ่งแล้วก็จะดูกันว่าเขาจะอยู่ได้นานคงทนถาวรไหมนะคะไปแล้วเจอกันค่ะ ในวันนี้เราก็กลับมาอัปเดตนะคะว่าคิ้วของเราเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วเวลานี้ก็เป็นเวลา ตี 1:18 นนะคะก็ราวๆ 6-7 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าคิ้วของเราเป็นยังไงบ้างก็นี่นะคะ ยังติดทนนานอยู่เลยนะไม่มีไหลไปไหนก็ถือว่าประสิทธิภาพความคงทนนะคะโอเคเลยทีเดียวนะก็ไม่ต้องสงสัยค่ะยังไม่อาบน้ำ <laughs> ดึกป่านนี้ยังไม่อาบน้ำอีกเหรอยังนะคะก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตาแล้วแต่ว่าเอามาให้ดูกันนะคะว่าโอเคประสิทธิภาพเรื่องความคงทนเขาก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะก็เอาเป็นว่า ความพึงพอใจกับเจ้าตัวนี้นะคะเรามาสรุปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้คะแนนดีกว่าเนาะให้คะแนนทางนี้นะคะหลบที่ให้คะแนนนิดหนึ่งนะคะก็เรื่องอย่างแรกแพคเกจจิ้งก่อนหมุนๆขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีแรงอันเล็กๆเล็กดีด้วยนะคะอันนี้คุณกิ้งให้เต็มไปเลยค่ะ5เต็ม5คะแนนแล้วก็ตัวเนื้อนะคะเนื้อผลิตภัณฑ์ด้วยความที่ลักษณะเป็นหัวปลายแหลมนะคะแล้วแข็งกำลังพอดีสำหรับกุ้งกิ้งนะกุ้งกิ้งรู้สึกว่าเขาแข็งกำลังพอดีก็ให้ไป5เต็ม5เหมือนกันส่วนในเรื่องความติดทนคงทนนะเดี๋ยวขอส่องชัดๆอีกรอบหนึ่งติดทนใช้ได้เลยนะคะก็ให้เผื่อๆไปแล้วกัน
เออ ติดทนอยู่นะ
ให้เผื่อๆไปให้5ไปเลยดีกว่านะและส่วนสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องความคุ้มค่ากับราคานั่นเองที่กุ้งกิ้งบอกว่าราคาในแคตตาล็อกนะคะเขาขายอยู่ที่139 บาทถ้าเป็นราคานั้นนะกุ้งกิ้งจะให้คะแนนอยู่ที่ 3.5 ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นในราคาที่กุ้งกิ้งซื้อมาก็คือในราคา 99 บาท ก็จะให้คะแนนไป 4.5 คะแนนค่ะที่ยังไม่ให้เต็มเพราะว่าเคยเจอดินสอเขียนคิ้วที่ราคาถูกกว่านี้ก็คือไดโซนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว list ไว้ให้ดูตรงนี้เนาะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะกำลังมองหาเจ้าดินสอเขียนคิ้วที่มีลักษณะหน้าตาเป็นหัวปลายแหลมๆเรียวๆเอาไว้ลากเส้นคิ้วเสมือนจริงเนี่ยก็อย่าลืมค่ะไปลองหาซื้อเจ้าตัวนี้มาลองเล่นลองใช้กันดูนะคะคุณภาพดีพอสมควรเลยแล้วก็ เตือนให้ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าดูจากแพ็คสีแพ็คเกจจิ้งอะดูสีให้ดีๆนะคะเพราะว่าดูตรงเนี้ยมันสีคล้ายแบบมันแทบไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะคะก็ต้องอ่านดีๆนะว่ามันเป็นเบอร์อะไรแล้วก็มันเป็นสีอะไรก็แค่นี้นะคะที่จะฝากกันไว้ยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ของกุ้งกิ้งด้วยนะคะแล้วก็ ฝากโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆไว้ด้วยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย